สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เว้นางเอกคือคือ
ฮะ
รุ่นนี้คือว่ารุ่นหมู
มารุ่นมูอยู่แล้วลากระบาดเดี๋ยวลากระบาด
ลากบานโอ้ทิ้งนอ
นางเอกรุ่นนี้เนาะ
เป็นนะ
นางเอกนางเอกรุ่นนี้
นางเอกรุ่นนี้ก็มารุ่นหมู
ก็ต้องมารุ่นหมู่
สมสายา สมสายาบัดนี้เขาคนหวานจุยๆพร้อมเด้บัดนี้
เออก็อะไรจุ้ย
หวานจุย
เอากลับบ้านไปทำธุระเหรอคะกลับบ้าน
ไปงานเหตุบุญหา หาญาติ ทำบุญหาญาติใช่พี่ชาย
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นกาแฟจ้า
ป้านางเอกน้ำหวานต้องกินน้ำ
กินกาแฟ ได้โดบกาแฟไว้ ไม่ได้นอน
มันสิมันสิ มันสิไปนะ มันสิไปนะ
อยากสิบอกว่าเปลี่ยนหอดสคริปต์ด้วยนี่
หรอ
ใช่เปลี่ยนสคริปต์
มีเซอร์ไพรส์ไหม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะเพราะว่า
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะฤดูกาลนี้สำหรับโชว์พี่น้ำหวาน
เอามาเอามาเลยนะคะ เพราะว่า อยากจะแกะเพลงสักร้อยเพลง พี่นาโนบอกว่าแกะเพลงมาร้อยเพลงแต่ตอนนี้มาเลยค่ะ
คำสั่งจากแม่นาโนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ได้แล้วสองเพลง
ได้แล้วสองเพลงจากร้อยเพลงใช่ไหมโอ้ยครึ่งทางแล้วอีกเก้าสิบแปดเพลง
ใช่ จากร้อยเพลงค่ะ ครึ่งทางแล้ว
เก้าสิบแปดเพลง โอ้บ่เห็นน่ะเอื้อยสองมือแม่นบ่ สองสามมือ สองมือมือสองมือสามมือ
ไม่เห็นแค่เมื่อวาน
อุ้ย บ่เห็นสองมือแล้ว
จะมองไปใส่ เห็น ตอนนั้นก็ยังเห็นเธออยู่เลย
เอาบอก
อืม
อันนี้พี่พ่อนันนะคะพ่อนันก็มาก่อนเพื่อน พอพญามาก่อน
แล้วคนโมสูมือแต่ว่าร้องรุ่นโมสูมือ
มาก่อนแต่ลองรุ่น นี่ก็พี่ๆนะคะพี่ๆมาถึงแล้ว
จะได้ลั่นไม่เยอะ
ลั่นตั้ง
ลั่นตั้งแต่เพลงสุดท้ายมาเพลงแรก
กำลัง นั่งรอ ยายกันอยู่
ลองกลับหลังว่า
อันนี้คือใครคะเนี่ย
แต่ลองกลับหลังได้นี่ซุ่มนี่นี่เป็นเรา
สวัสดีค่ะ แม่นค่ะช่องหนู
อ่าถ่ายคลิปแล้วตัวนี้
นี่ก็
เขาถ่ายคลิปแล้วเด้อเขาถ่ายคลิปแล้ว
ฝนตกมานี่ฝนตก
ฝนตกแท้ๆฝนตกแท้ๆวันนี้ได้จะคลิปแล้วค่ะ
มื้อนี้ว่าท่านได้ได้คลิปเลยค่ะมื้อนี้เมื่อวานก็ได้คลิปเดียวเบิดมือมัดรวมเลยมัดรวม
อันนี้คลิปแรก คลิปแรกในรอบ ในรอบสิบเดือน
โอ้โห
<laughs> หยอก
ว่าไปแท้ดิ
ในรอบ ในรอบเดือน
ได้รอบเดือน
พี่เอกโชว์ปีนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์พี่เอกแหวกแนวบอหรือว่า
แบก
แหวกใช่ไหม
ถ้าสิว่าแบกหรือว่าแบกอะ ให้พูดยังไงดีอะ
เอา สาสัน
ก็ต้องมาถามเบิ่งครับ
ต้องรอดูนะคะวันที่สิบเอ็ดตุลาได้โชว์ใหญ่ด้วยเหรอ
แต่ของพี่เป็นโชว์ใหญ่นะ เอาโชว์ใหญ่ตัวแดนเซอร์ทั้งสองทีมเต็มเวทีเลย
เฮ้ยอย่างนอกวันนี้เราเราก็มาลุ้นกันอีกรอบนะคะทุกคน
<laughs> แดนเซอร์หกสิบคนได้โชว์พี่แดนเซอร์หกสิบคนเด้
แล้วเราถ่า ลุ้น เฮ้ยน้ำมันเราจะไลฟ์สดวันไหน
อ่ะ หมายถึงว่าไลฟ์สดของเราใช่ไหม
ใช่
อยากจะไลฟ์วันนี้แต่ว่า
ว้าว
แต่ว่ามืออื่น
แต่ว่าเป็นหยัง
มืออื่นนี่สิได้มีโปรเจกต์ไปอีก
เออไปรับเชิญใช่ไหม
ใช่
พี่น้ำหวานไปรับเชิญนะคะพรุ่งนี้
จะได้มีมีโปรเจกต์ไปรับเชิญอีกกับพ่อโจ
เพื่อนหมาเนาะ
อันนี้ก็เรียกว่า
อุ๊ยทำเล็บมาใหม่ใส่ดูหน่อย
ไปหา เขาก็สีผิวไปเลยบ่ อึมซึมไปกับสีผิวไปเลยสีเล็บ
เท่าไหร่คะ
อ่าหก
หกร้อยทำอยู่บ้าน
ถูกหรือแพง
ถูกหกร้อยถูกมากเลย
เหรอ แต่ว่าคันเฮ็ดอยู่หม่องอื่นก็น่าจะแพง
เฮ็ดอยู่ต้นตาลประมาณแปดเก้าร้อยแบบนี้นะ
เป็นร้านเป็นร้านอยู่แถวบ้านเฮ็ดกับเราดู
อืม
ร้านเอื้อยนี่ล่ะ อันนี้ก็คลิปแรกของวันเหรอ
คลิปแรกของเดือน
เออคลิปแรกของเดือน
<laughs> พี่เอกพี่เอกจนมาบ้านมาถ่ายถ่ายคลิปฝนตกแท้ๆน้ำท่วม
ตกคุณตก
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วคะ
ยังไม่ได้แต่มีคลิปดองมาอยู่
ป๊าดผู้ติดตามเพิ่น
แปดพัน
นี่นะคะ
จีให้มันหอดหมื่นแน่ฝากช่องอีกนั่นได้ครับผม
ฝากด้วยนะคะทุกคน
อยากให้หอดหมื่นก่อนเปิดวงแหมเหลืออยู่พันพันเอ็ดกว่าๆเอง
แล้วอีกเอาตีไปอีกสิบมื้อยี่สิบมื้อเปิดวงเอา
แม่นอยากให้หอดพันเพราะว่านี่ก็ลงคลิปดูอยู่
พ่อแม่แม่ค่ะซอยดันซองพี่เอกในเด้อค่ะให้ฮอดหมื่นก่อนเปิดวงนะคะ
อยากให้หอดหมื่น
ถ้าฮอดหมื่นสิเฮ็ดหยัง
ให้เฮ็ดหยัง
แล่นเขากันแล้วพากันแล่นไปหลายแล้วเนาะ
เออเขาเรียนไปหลายละ
เขาไปแล่นไปหลายแล้วมันช้ำละ
เขาไปกลุ่มกลุ่มกิ่งอยู่เซเว่นบ่
แต่งหน้าแต่งหน้าตลกไปเซเว่นไหมล่ะ
ดิวกี่วันภายในกี่วันหมื่นหนึ่งภายในกี่วัน
มือหนึ่งภายในสิบวัน
สิบวันก็อีกพันคนเนี่ย
หนึ่งพันคนนะคะ
ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้วันที่
เอาวันที่สิบเอาอาทิตย์หนึ่ง
เออเออได้
โอเคให้ซอยเด้อครับ อีกน้อยเดียว น้อยเดียวก็หอดหมื่น
ซ้อมพี่เอกเลยเด้อค่ะเด้อ
ผู้ใดจะสีแต่งไปนำเธอบอก
หนูเดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้เดี๋ยวพอถ่ายคลิปให้
เออ
แต่ว่าถ้าให้แต่งนำก็อาจจะอาจจะยังนะ
<laughs>
อาจจะยังนะเบิ่งค่ะทุกคนนางเอกน้ำหวานไปรีซ้อมไปรีซ้อมเพลงอีกละเออเพิ่นไปรีซ้อมเพลงอีกละนางอยู่นี่คนหลายเพิ่นอุบอิบซ้อมเพลงเด้อเพิ่นเซอร์ไพรส์หมู่เบิ่งค่ะเบิ่งนี่นะคะวันที่สิบเก้าฝากฝากวันที่สิบเก้ายี่สิบเราหน่อย
ครับผมสิบเก้านี่ก็รอบปฐมทัศน์แม่นบ่ปฐมทัศน์สิบเก้ายี่สิบนี้ ถ้าสเหมาสองวันคือคือราคาสองสามสี่
เฮาสิมีโต๊ะนั่งนำเพิ่นบ่เนี่ย
เอาพักแล้วเนาะเขาก็ยืนเบิ่งอะไรอ่ะ
เอ อเฮาก็อยู่เบิ่งติเฮาสิได้กินเฮาสิได้กินโต๊ะจีนเดะ
ฮะ
เฮาสิไปเล็มหัวปลานำเขาเจ้าบ่
<laughs> เออเอาดีอยู่
<laughs> เออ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 
พี่อยากไปกินบักม่วงหิมพานต์
เออลอยลอยไปแค่หัวปลาเขาเจ้าเนาะตอนนี้ในห้องนี้ก็กำลังซ้อมนะคะห้องซ้อมเราอยู่ตรงนี้นางเอกน้ำหวานโอ้ โอ้เพิ่นคือสิไปอักซ้อมเพลงผู้เดียวเนาะบ่ให้หมู่ฮู้นำเนาะว่าเพลงหยังเนาะอักซ้อมอยู่ผู้เดียวเนาะเซอร์ไพรส์คักเนาะ
อักอักสอบว่าเป็นหยังเด้เพลงเพลงที่ว่าสอบมาก่อนน่ะเริ่มเข้าหัวแล้ว
เริ่มแล้ว
บัดนี้เพลงเพลงมาใหม่หัวก็ส่งไปหมู่บ้านว่าท่านได้เข้าหัว
ก่อนเต้ยหนูกับท่านไหนอยู่พี่วะวันปีนี้พ่อนันเต้ยเพลงอะไรคะ
ฮะ
แม่ห้างบ่พ่อนันเต้ยเพลงแม่ห้าง
ซ่าหลงบัง
ฮะ
ซ่าหลงบัง
ร้องจังไหน
ซ่าหลงบังนะที่ปูเป็นคนแต่งนะ
ซา ซาลงมั่ง
แล้วก็บอกล่าโทรมากก็ได้
บอกลาโทรมาก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องมาบอกต่อหน้าดอกมันสิให้มันสิให้โคมกัน
บอกล่าโทรมากก็ได้ ฮะ แล้วก็ร้อยเมียไปเฟียกิ๊ก
เลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็เดินสายเดา
เออ
อืม
อะไรอะ
เรียกว่าเดินสายเดา
ป๊าดหน้าพอนั้นเหลี่ยมมองๆเลยหน้าใสบ่มี
<laughs> ว่าเรียมจะได้ยางตากแดดเบิดมือ
บ่มีสิวจักเม็ดเบิ่ง
ถ่ายคลิปยางตากแดดเบิดมือ
พี่เอกมีสิวไหม
เต็มหน้าเลย
นุกเบิ่งถ้าสิวขึ้นหลายหลายจะเป็นหยัง
น้ำอยู่นี่มันบ่ค่อยสะอาด
เหลืออีกหนึ่งนาที
ก็ได้ยินอีก
อิหยัง
โอ้ย
บ่ผู้ใดตัวแตก
ฮะ
ผู้ใดเป็นหยัง
แล้วก็สต็อปอะไรฟังวิดีโอนี่แล้วอัดไว้ด้วย
ค่ะจะจะครบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้วเด้ออุ๊ยเพิ่นมี iPad เนาะเพิ่นเล่นซะนี่นะคะรถพี่ๆมาซ้อมในห้องซ้อมในห้องซ้อมก็มีนี่เป็นจุ่มเพราะนั้นกระถาซ้อมมาก่อนหมู่หลองรุ่นหมู่ค่ะแล้วก็พี่ๆมามาแล้วนะคะมาแล้วอันนี้ก็พี่ๆมาแล้วนะมามาก่อนหมู่หลองรุ่นหมู่ปะเนี่ยค่ะคลินิกฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
เอาจบแล้วบ่คลิป
คลินิกก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมเด้อหนึ่งหมื่นซับ
หนึ่งหมื่นซับนะคะพ่อพ่อแม่แม่ช่วยดันช่องพี่เอกด้วยนะคะ